สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่channel ของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ New Q Futuristic Thailand Bambo Jet Fighting Jet Fighter Concept สุดล้ำที่ผสมผสานดีไซน์อนาคตเข้ากับเอกลักษณ์ไทยและวัสดุธรรมชาติอย่างไม้ไผ่ได้อย่างน่าสนใจ โดยสคริปต์นี้จะเป็นการรีวิวเชิงลึกในรูปแบบเล่าเรื่องยาวต่อเนื่อง ครบทุกประเด็นทั้งภายนอกภายในประสิทธิภาพระบบความปลอดภัยจุดขายเฉพาะตัวราคาโดยประมาณและบทสรุปที่ช่วยให้ทุกคนจินตนาการถึงศักยภาพของยานรบรุ่นนี้ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ถือเป็นโปรเจกต์คอนเซปต์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการออกแบบอากาศยาน เพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์แบบไทยที่ถูกผลักดันไปไกลลกว่าที่เคยมีมา สำหรับดีไซน์ภายนอกหรือ Exterior ของเจ็ตลำนี้สิ่งแรกที่สะดุดตาคือโครงสร้างที่ใช้คอมโพสิตผสมระหว่างวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และไม้ไผ่ ซึ่งผ่านการอัดขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยีความร้อนสูงทำให้ได้พื้นผิวที่ทั้งเบาแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นต่อแรงสั่นสะเทือนมากกว่าโลหะทั่วไป เส้นสายภายนอกถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวเหนือเครื่องบินรบทั่วไป โดยตัวลำมีทรงลิ่มโฉบลมพร้อมปีกแบบพับปรับองศาได้อัตโนมัติตามความเร็วลมและแรงกดอากาศ อีกทั้งยังมีการนำงานลายไทยไปประยุกต์ใช้ในส่วนลำตัวและปลายปีกอย่างกลมกลืน ทำให้มันดูมีเอกลักษณ์จนสามารถจำได้ทันทีว่าเป็นเจ็ตจากไทย ซึ่งเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของการบินเชิงยุทธศาสตร์ให้ไม่ใช่แค่ทรงพลัง แต่ยังงดงาม และมีสไตล์ที่ไม่ซ้ำใครขณะเดียวกันดีไซน์ปลายจมูกเครื่องบินก็ถูกปรับให้มีลักษณะคมและแคบเพื่อลดแรงต้านอากาศ ทำงานร่วมกับช่องรับอากาศแบบ Adaptive ที่สามารถขยายหรือหดตัวเองตามสภาวะการบิน ถือเป็นภายนอกที่ทั้งดุดันและล้ำสมัยในเวลาเดียวกัน ภายในหรือ interior ของเครื่องลำนี้ก็มีการออกแบบที่ล้ำไม่แพ้ภายนอก โดยห้องนักบินออกแบบให้เป็นระบบ Full Holographic Cockpit ที่สามารถฉายข้อมูลแบบ 3 มิติรอบตัวนักบิน ช่วยให้มองเห็นทิศทางเป้าหมายระยะทางและข้อมูลต่างๆ โดยไม่ต้องละสายตาจากแนวการบิน เบาะนั่งถูกผลิตจากวัสดุไผ่คอมโพสิตที่ทั้งยืดหยุ่นและรองรับแรงกระแทก พร้อมระบบปรับสรีระอัตโนมัติที่สามารถเปลี่ยนรูปทรงให้เข้ากับสรีระของนักบินแต่ละคนแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ภายในยังลดปุ่มควบคุมแบบดั้งเดิมลงอย่างมาก และเปลี่ยนเป็นคำสั่งแบบสัมผัสอากาศ Air Gesture และสั่งงานด้วยเสียงรวมถึงระบบ AI ผู้ช่วยที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์และเตือนนักบินก่อนเกิดความเสี่ยงได้หลายขั้นตอนทำให้ห้องนักบินโปร่งสะอาดตาและให้ประสบการณ์การขับเคลื่อนที่เหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟเลยทีเดียว ด้านประสิทธิภาพหรือ Performance ของเจ็ตลำนี้เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมาย ด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบคู่ที่ทำงานร่วมกันระหว่างพลังงานเชื้อเพลิงอากาศยานรุ่นใหม่กับพลังงานชีวภาพจากเส้นใยไผ่สังเคราะห์ทำให้แรงขับมีประสิทธิภาพสูงขึ้นแต่ใช้เชื้อเพลิงน้อยลง สามารถเร่งความเร็วทะลุระดับแมค 3 ได้ภายในไม่กี่วินาทีพร้อมระบบปรับสมดุลปีกอัตโนมัติที่ทำให้สามารถร่อนหรือพลิกตัวหลบหลีกได้อย่างนุ่มนวลและว่องไว อีกทั้งยังมีระบบเรดาร์แบบควอนตัมราดาร์ที่สามารถระบุวัตถุเล็กมากๆได้ในระยะไกลและตรวจจับสัญญาณพรางตัวได้ดีกว่าเรดาร์ยุคก่อนอย่างชัดเจนทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินรบประสิทธิภาพสูงที่ตอบสนองการรบทั้งในระยะใกล้และระยะไกลได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพูดถึงระบบความปลอดภัยหรือ Safety Feature เจ็ตนี้ก็มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นกัน ตั้งแต่ระบบกันสะเทือนแรง G ด้วยสนามแม่เหล็กที่ลดแรงกดบนร่างกายนักบินช่วงการเร่งหรือเบรกกระทันหัน ระบบตรวจจับการชนแบบรอบทิศทางที่ใช้เซ็นเซอร์ควอนตัมในการคำนวณความเสี่ยงล่วงหน้าหลายวินาที ไปจนถึงเกราะพลังงานแบบ Adaptive Energy Shield ที่สามารถเปลี่ยนความหนาแน่นของสนามพลังตามประเภทของอาวุธที่เข้ามาโจมตี ซึ่งถือเป็นระบบความปลอดภัยเชิงรุกที่ช่วยลดความเสียหายของตัวเครื่องได้อย่างมาก หากเกิดเหตุฉุกเฉินนักบินยังสามารถใช้ระบบ Escape Pod ที่จะแยกส่วนห้องนักบินออกจากลำตัวและปล่อยร่มนิรภัยอัตโนมัติทันที เพิ่มโอกาสรอดในสถานการณ์เลวร้ายได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับจุดเด่นเฉพาะตัวหรือ Unique Selling Point นั้นสิ่งที่ทำให้เจ็ตลำนี้ไม่เหมือนใคร คือการผสมผสานวัสดุไผ่เข้ากับเทคโนโลยีอนาคตอย่างลงตัวทำให้มันทั้งเบาประหยัดพลังงานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยังมีเอกลักษณ์แบบไทยที่ไม่เหมือนชาติใดในโลก นอกจากนี้ดีไซน์ภายนอกและภายในที่ล้ำสมัย รวมถึงระบบควบคุมที่ใช้ AI ขับเคลื่อนทำให้มันเป็นทั้งสัญลักษณ์ของความล้ำหน้าและวัฒนธรรมไปพร้อมกัน ความสามารถในการทำงานแบบหลายรูปแบบ Multi-Mode Attack System ที่สลับโหมดระหว่างรบภาคพื้นรบกลางอากาศและรบป้องกันได้อย่างรวดเร็วก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายที่โดดเด่นไม่แพ้กัน ในด้านราคาแม้ว่านี่จะยังเป็นคอนเซปต์แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าหากผลิตจริงราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 120-150 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก